เก็บปืน
แกรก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 
หนูอยากขับรถไหม
หาขับรถไงคะ ฟ
เอามือจับพวงมาลัย
ูแกรกแกรก <laughs> โอ้โห นี่มันรถอะไรเนี่ย
รถซิ่ง
รถซิ่งเหรอ รถกี่สูบเนี่ย โอ้มองหน้าพ่อใหญ่เลย <laughs> แสนดีแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทนเอ้าวันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา
โย โยโย
พระอาทิตย์ส่องแสง
อืม
น้ำแห้งเหือดไปลับตาเอ้า
โย โย
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกว้าว
ว้า
ว้า
ว
ว อ่ะพอร้องแมงมุมให้หนูฟังหน่อยจิ
อืม ร้องไม่เป็น
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกว้าว <laughs> คู่แฝด แฝดแฝดเล็กแฝดใหญ่ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ นะคะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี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  ดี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  สวัสดีสวัสดีสวัสดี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 เอ้า
ยืนดิ อุ้ย
ว้าวยืนเหรอต้องพยุงไว้ด้วยนะ
ยืนเองได้เลย ยืนครั้งแรกเลยนะ แทบไม่ต้องพยุงเลยเนี่ยยังไม่ได้พ้ยุงเลย
โอ ย
อืม
หา หา เอ้ยยิ้มเหรอคะลูกยิ้มให้ใครคะ
อ่ะเดิน
ยิ้มให้พี่ๆเหรอคะ
เดิน เดิน
ว้าว จะเหยียบคุณแม่แล้ว
เดิน เดิน
น้ำลายมันจะไหลแล้วนะ <laughs> โอ้ อ้าวโบหนู
เราจะต้องเป็นเด็กที่เดินเร็วที่สุดในโลกนะโอเคไหม
<laughs> เพื่ออะไร <laughs> เพื่อ
Guinness World Record
Guinness World เหรอ อ๋อ
พร้อมไหม
คลอดมาก็ต้องเดินได้เลยอย่างนั้นอ่ะ
พร้อมอ่ะเดิน
วู้ วู้มาแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
มาแล้วเยี่ยมแล้วเอ้ยยา
เดินไป โอเค
น้ำลายน้ำลาย น้ำลาย โอ้ นี่คะ ไหนคะ เดินทางเหนื่อยไหมคะนี่เพิ่งถึงบ้านกันเลยนะเนี่ย เออเหนื่อยไหม
เนี่ย
เหนื่อยใช่ไหม สองชั่วโมงอ่ะแสนดีนั่งบนคาร์ซีทเก่งมากเลยไม่ร้องไม่อะไรเลยโอ้
จะเดินอีกเหรอ
แสนดีมีพลังเหรอ
อืม
แสนดีมีพลังเหรอคะ โอ้ ว้าว มาเลย มาเลยมาเลย <laughs> โอ้โห
ก้าวไปเลย ซ้ายก้าวไป เฮ้ยก้าวไปโอเคก้าวไปข้ามซ้าย
<laughs> เอ้ยอะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ข้ามซ้าย โอเค
โอ้โหโอ้โห
มา
อืม ไอ้ยะ ไอ้ยะ
อืม
โอ้โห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  จ๋า แสนดี ใครเก่งคะใครเก่งคะ โอ้เหรอมีพลังอีกแล้วเหรอแสนดีมีพลัง พลังไงมีพลังไงเฮ้อ เฮ้อ ไปเอาพี่หมูไป เอาพี่หมูไปเลย เอาไปเลย พี่หมูของแสนดี มองต่อได้ไหมสักพักก็เธอน่ารักกันตานไว้ จะมาขโมยหัวใจฉันดวงนี้ แค่เพียงแต่ยกมุมปากและมูฟขยับท่าที ทำใจน้อยๆดวงนี้แทบจะวาย โอ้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 ยขอมองอีกหน่อยคะแนนเต็มร้อยฉันให้พันได้เจอแบบเนี้ยดูได้ทั้งวันจมูกเป็นสันฟันขาวขาวยังไม่มีฟันนี่นะ <laughs> ฝากเพลงแม่ด้วยนะคะ
จมูกเป็นสัน
วันที่ เออจมูกเป็นสัน
ไหน
รูจมูกเป็นสัน
อืม
รูจมูกคิตตี้ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะชื่อเพลงยอมล้าวนะคะยอมล้าวลองออกเสียงงี้ด้วยนะยอมล้าว
กินข้าวเหรอ
วันที่หกกุมภาพันธ์นี้นะคะทาง YouTube แล้วก็ทุกช่องทางเลยแต่ว่าตอนนี้ใน TikTok สามารถไปเล่นแผ่นเสียงกันได้แล้วไปเต้นตามกันได้แล้ว เฮ้ยยะ
อ่ะเดี๋ยวลองนอนสิมันคว่ำไหม
เอ้าโอ้โอ้โอ้ย
มันคว่ำได้ปะ
เดี๋ยวมันติดนะติ มันติดอะต
มันคว่ำได้ ติดอะไรอ่ะ
ิ ติดอันเนี้ย
ก็เขาก็ให้เขานอนบนนี้
อ๋อ เอานอนวันนี้เหรออ่ะอ่ะ
นอน อ้าว ไป
โห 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 โอ้ อุ้ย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 จะกลิ้งไหมเรา
แต่เขาเพิ่งกินนมมาเขาจะไป
นั่นน่ะสิอย่าพึ่งเลย เอานั่งก่อนนะเดี๋ยวจะออกเอานะคะ
ไอ้ยะโอเคพอแล้ว
อย่าพึ่งมูฟเยอะนะคะอ่ะเราเพิ่งกินนมไปนะคะ
มีใครตกกันนะ มีใครตกกัน มีใครตกกันครับ
พ่อฟัดอีกแล้วอ่ะ โดนพ่อฟัดอีกแล้วอ่ะ
รำคาญไหม
<laughs> ไม่รำคาญหรอก แสนดีรักคุณพ่อ แสนดีไม่รำคาญหรอก
ไม่เชื่อ
<laughs>
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกกิ้ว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 ปับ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 
เออ จริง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  จริง
ปับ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 
แสนดีบอกให้หนูได้อยู่นิ่งบ้างไหม <laughs> โอ้โอ้เหรอ ง่วงไหมลูก ง่วงไหมคะ แต่หนูก็ในรถก็นอนมันยาวแล้วนะ แสนดี สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดีด
สวัสดีค่ะ
ีดีดี โอ้ ไม่ถูกใจ
จะเดินอยากเดิน
<laughs> จะเดินอีกแล้ว
ไป
จะเคลื่อนที่ตลอดเวลา โอ้ จะเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลยเหรอ ฮะ ลงจากรถมาก็คึกคักเลยทีเดียวเชียว อยู่ในรถนี่นั่งนิ่งมากเลย อยู่ในคาร์ซีทนี่แบบนั่งนิ่งนอนหลับ
ก้าวไป ก้าวไป ก้าวขวา ก้าวขวา ก้าว ก้าว ก้าว
<laughs> เก่งมากเลย เดินมา เดินมา เดินมาเร็ว เดินมาเร็ว เร็วเร็วเอ้ย เอ้ย เก่งมากๆเลย โอ้โอ้โอ้ น้ำลายห้ามไหลใส่คุณแม่นะ เห็นไหม น้ำลายหยดไหม
อีกทีหนึ่ง
<laughs> เอามา
ไปก้าว
หนึ่งสองสามไอ้ยะไอ้ยะ
ก้าวไป
โอ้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 
ก้าวไป ก้าวไป
จับมือกัน จับมือกัน จับมือไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ก้าวไป ก้าวไป โอเคก้าวไป
โอ้เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก โอ้ยอู้ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถึงถึงแล้วค่ะ โอ้โอ้ ค่อยๆย่อง
เก่งมากค่ะ
ค่อยๆย่องมาเหรอลูก อืม เก่งจังเลยฮะ เก่งจังเลยค่ะ ฮะ ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น <laughs> อ่ะใครชื่อแสนดียกมือขึ้น ใครชื่อแสนดียกมือหน่อย เออ โอ้โอ้แสนดีขาแสนดี อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ยังไงคะ สวัสดีเหรอคะ อ๋อ เอาอีกเหรอ ไม่ได้ มันเหนื่อยแล้ว คุณพ่อเหนื่อย <laughs> อืออืออือ เดี๋ยวกินนมเสร็จเดี๋ยวกล่อมนอน เดี๋ยวกล่อมนอนกันแล้วนะคะ
ต้องการอะไร
เดี๋ยววันนี้จะเปิดรับออเดอร์นะ เดี๋ยวสักเย็นๆบ่ายๆแล้วกันนะคะ จะเปิดรับออเดอร์น้ำพริกนะคะ ใครสนใจน้ำพริกคุณบังออน เพจเปาวลีแกรมมี่โกนะคะ ทุกคน เพจนี้เพจเดียวนะ ใครสนใจก็ inbox กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเปิด มีจำนวนจำกัดเหมือนเดิม เพราะว่าแม่ตำมือตำเองนะคะ เป็นน้ำพริกเผาคุณบังออน ตำมือ สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แต่อร่อยเชื่อเถอะ กินข้าวหมดจาน <laughs> ถุงละร้อยห้าเก้านะคะ ทุกคนค่ะ ส่งทั่วประเทศเลย นะจ๊ะ สั่งกันเข้ามาได้ inbox กันเข้ามาได้ในเพจเปาวลีแกรมมี่โก ที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ โอ้ แม่เมื่อยแล้วค่ะ แม่เมื่อยแล้ว อุ้ย อะไรอะกะ อู้ ใครตาโตคะ อู้ จะคุยเหรอคะลูก เอ้ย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  ไป ไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า บ๊ายบาย กุ๊กกระดุกกระดุกกระดุกกระดิกกักกุ๊กกิ๊ก ไหนคะลูก หนึ่งสองสาม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน เอ้า วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุก ลุก ลุกว้าว โอ้ จะไปไหนคะ หนูอยากไปไหน หนูอยากไปไหน ไปนอนไหม ไปนอนไหมล่ะ ไปแล้วนะคะ โอ้ย ฝากติดตามด้วยนะ ช่องของแม่นะคะ YouTube Earth Pao Family นะคะ
ไปไหนหนูอยากไปไหนเนี่ย
YouTube เอ่อ ช่องของเปาของเอิร์ธของครอบครัวเราชื่อว่า Earth Pao Family นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เพจอันนี้นะ เปาวลีแกรมมี่โกนะคะ แล้วก็ Instagram ชื่อว่า เปาวลีหนึ่งนะคะ แล้วก็ TikTok ชื่อว่า เปาวลีพรพิมลนะคะ หรือว่า เปาวลีหนึ่งก็ได้ ช่องหนูเอง เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ให้เขาลองให้เขาลุกเอง
<laughs> ลูกเอง
ให้เขานั่งเองทำได้ไหม
อ่ะ นู่นนู่นกลิ้งนู่นกลิ้งที่นู่น
ตรงนี้แหละ ลองดิ ตั้งอ่ะตั้งนั่งนั่งเองอ่ะ
นั่งไม่ได้
ไม่แน่นะเว้ย
<laughs> โอ้ตูดดง ตูดดงเชียว เออเก่งมาก เก่งมากๆค่ะ Happy baby อุ้ยโอ้โหน่าใกล้มากเลยลูก น่าใกล้ไปไหม โอ้โห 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 Happy ว้าว ว้าว ฮึ <laughs> โอเค ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไปละ ไปละ ไปละ
บ๊ายบาย
บาย ครับ บ๊ายบายค่ะ